ภัยพิบัติไม่ใช่เรื่องเฉพาะหน้า แต่คือโครงสร้างความมั่นคงของชีวิตประชาชน รัฐบาลค่ะ ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย จึงเล็งเห็นว่าการลงทุนในด้านการป้องกันภัยพิบัติ เปรียบเสมือนการสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งให้กับประเทศ เราจะไม่ปล่อยค่ะให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วค่อยมารอแก้ไข ดังนั้นจึงมีการจัดสรรงบประมาณกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท เพื่อบูรณาการในเรื่องของการเตือนภัย การป้องกัน การบรรเทา การฟื้นฟู อีกทั้งยังมีการเสริมศักยภาพชุมชนและบุคลากรในพื้นที่ ให้พร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้อย่างยั่งยืนค่ะท่านประธานคะวงเงินก้อนนี้นะคะ ก็จะมีงบประมาณของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภค่ะ เป็นจำนวนเงินประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทค่ะ ซึ่งจะเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประมาณ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือราว สี่ร้อย ล้านบาทนะคะ ซึ่งตัวเลขนี้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงของรัฐบาลที่เราคิดถึงการรับมือของภัยพิบัติและเหตุการณ์ที่เหนือความคาดหมาย โดยงบก้อนนี้ค่ะจะมุ่งเน้นในการเสริมศักยภาพของภาคสนาม การจัดหาอุปกรณ์กู้ภัย การหาเทคโนโลยีที่ทันสมัย แล้วก็การขยายการฝึกอบรมของเจ้าหน้าที่ให้ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ ทั้งหมดนี้ค่ะ คือวิธีการลงทุนที่ตอบสนองต่อเป้าหมายของรัฐบาล ที่ต้องการให้การบริหารจัดการภัยพิบัติในภาวะฉุกเฉิน ครอบคลุมทุกมิติ และสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ที่กระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างสูงที่สุดค่ะ โลกเราทุกวันนี้เต็มไปด้วยความผันผวนและความไม่แน่นอนจากภัยธรรมชาติค่ะ ที่ส่วนใหญ่มีสาเหตุเกิดมาจากน้ำมือของมนุษย์ และถ้าวันนี้ถ้าหากเราไม่วางรากฐานด้านการป้องกันภัยพิบัติในทุกๆมิติ เราอาจจะต้องเผชิญปัญหาซ้ำซากและความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินที่ไม่อาจประเมินค่าได้ในอนาคต งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้านภัยพิบัติวงเงินกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท ไม่ได้เป็นเพียงการใช้จ่ายเพื่อจัดการวิกฤตเฉพาะหน้า แต่มันคือการลงทุนในระยะยาว เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน อีกทั้งยังเสริมความเข้มแข็งของประเทศค่ะ พร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติที่ไม่อาจคาดเดาได้ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และเพื่อให้ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนคนไทยทุกคนได้รับการปกป้อง ป้องกันทั้งเชิงรุกและเชิงรับอย่างครอบคลุมในทุกๆมิติอย่างดีที่สุดภายใต้การนำของรัฐบาลท่านนายกแพทองธารชินวัตร ขอบคุณค่ะ